ไป โอ้โห
ก็เบาอยู่
เบาเด้อ
บางแล้ว
ฝนตกตลอดการเดินทาง
โอ้ความรู้สึกเหมือนมืดเลยว่าง่วงนอนแล้วอะ
ห้ามง่วงนะคนขับอ่ะ ฝนตกอ่ะ
อะไรมาแก้ง่วงเลย
ไม่มี กินน้ำไปก่อน ห้ามง่วงนะขับรถนะคนขับห้ามง่วงนะเดินทางยิ่งฝนตก
ด้วยมัน
บางแล้ว
นอนตื่นด้วยเมื่อคืน
ไม่ตก ตกพรุ่งนี้หมด
โอ้โห
แต่ครั้งแรกมันไม่เสียนะแม่
มืดเนาะ นี่ตกไม่แรงเนาะ
ยังไม่มา
มาแล้วแหละแต่ถนนมันลื่น โอ้ เอา ข้างนอกลมอ่ะ
อืม
โอ้ลมแรงอ่ะข้างนอกอ่ะ
มันลงเฉยๆมันไม่ค่อยตก
นู่นน่ะต้นไม้อ่ะข้างนอกอ่ะลมแรง ฝนตกค่ะ ฝนตกโซเฟอร์ง่วงหนัก ห้ามหลับเด้อ โซเฟอร์ อ้าคือเหมือนคักแท้
แม่ไปซื้อมา คนขับรถด้วย
โอ้ฝนตกทุกคน นี่ข้างหน้าเป็นสะพาน ค่อยๆไปเด้อ เอาแล้วทำไมรถคันนั้นไปจอดอยู่ตรงนั้นล่ะ
ไหน ไหนเหรออ๋อ
หรือรถช่าง รถพังหรือรถช่าง
น่าจะ
โอ้ย
โอ้
เหยียบสะพานอยู่
โอ้ยตกใจหมดเลยฟ้าแลบ
อะไร ข้างนี่
แม่ ถ่าย
สองใบ โอ้ยเป็นตะยานแท้ โอ้ยมึงมันก็หลบฝนนี่น่ะนะ
กลัวไฟรั่วแล้วสายไฟ
เออคนงานอัน ก่อสร้างก็ได้เนาะ
สายไฟเต็มเลย
สายไฟเต็มอยู่น่ะสิหลบฝนสักเนาะคือเราจำเป็นละมั้งเนาะจังออกมา จำเป็นแหละ โอ้น้ำท่วมป้าแสดงว่าตกแรงบักคักที่นี่นะ
แห้ง
ป้า
ป้าโอ้
ดน้ำมา โอ้ ตกแรงตกแรงตกแรงพี่น้องฝนตกแห้งหลายอีสานเหนือค่ะ
โอ้แรงอยู่นะ
ตาแล้ว
ป้าดท่วม เพราะแม่น้ำท่วมมัน ป้าดน้ำท่วมดินี่ เมืองมันสิท่วมลงไปกรุงเทพอีกแล้วอ่ะ
โอ้ ฮะ
ป้าด โอ้โห
เอา
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
ปิดไลฟ์เป็นไหมมัน
หยอดสักหน่อย
ปิดเป็นว่ามัน
อืม
นี่ไงมันเริ่มเบาแล้ว
ทำไงอ่ะทีนี้
ปิดยังไง มันบอกมันจะมีที่ปิดอยู่
เดี๋ยวแวะซื้อกับข้าวก่อน ตรงนี้อ่ะ
ไม่อย่างนั้นมันแชร์ค่ะ นั่นมันแชร์ไลฟ์ค่ะ <laughs> บอกปิดยังไง
แม่เคยได้สุดแล้วใช่ไหม
โอ้ย
เออ
หลบฝนกันนะ โอ้ ลงไลฟ์แล้วทุกคนลงไลฟ์แล้วฝนตก เปิดอันนี้ไม่ได้
เห็นที่กากบาทไหม